สวัสดีครับ
เดินทางท่องไป โลกประสาทว่า แผ่นดินกว้างมองหน้าผาที่ยิ่งใหญ่ เพื่อไป โอ้ เพื่อใจ ข้าก็ใจเข้าใจ ฉันอยากได้ยินเสียงโอ้ กลางน้ำตาจึงไม่สดใส ใจมาทางไกล ช่วยเธอพวงโอ้ พวกเราชาวโคบานแดนไกล ท่องเที่ยวไปในพนาพระขาวดำ ความภูเขายังไกลไกลไกลนั้น แม้สักวันอันตรายไม่หวั่นเกรง โอริโอเล เต้นรำกันบันเทิงเพลิดเพลินใจ ร้องกองไปให้กองเวียนหมุนเวียนตัว ออกเรียนนาการเดินทางทางเวียนหัวเสียงกระดังนัวหัวเฮโลพวกโคบาโอริโอเล สุขกับเพลงบรรเลงเล่นให้โชว์ เมื่อแบนโจไวโอลีนเหมือนวิญญาณ แมนดารินพินลังลับจางกับการเพลงโคบานบรรเลงมาเมื่อราตรี โอริโอเล หาก็แข็งแล้ว รถไฟยังไม่วะ ที่รถไฟฟังเสียงใจที่สั่นตาม คนเต็มคันเต็มตู้รถไฟรวมทั้งเขา แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง ผจญโชคผจญภัยตามทางรถไฟ รอคอยจนไม่ไหว ยังต้องมีเป็นนักแสวงหาทาง ความหวัง ทุกทุกคนต่างมีความหวัง จึงมีความหวังเต็มคันรถไฟหัวใจเด็กนา เมื่อรถไฟเงียบเสียงจอดลงปลายทาง ชีวิตวันข้างหน้าช่างเต็มด้วยความหมาย แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง ผจญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไป ขอยังเป็น ตารอคอยทนไม่ไหว ต้องไปเป็นนักแสวงหาทางใดๆในดวงตามีแต่ความหวัง ทุกทุกคนต่างมีความหวัง ไปหัวใจ เมื่อรถไฟเวียนสู่จอดลงปลายทาง ชีวิตวันผ่านมาช่างเต็มด้วยความหมาย แสวงหา หนทางอยากไปไปไป เผชิญโชคคนไทย พารถไปไป ผมบอกแล้วผมมาจาก ทุ่งนาป่าเขา พวกเราก็รักกัน กลางดงพงป่าเขารำเนาไพรไกลสังคม ดินแดนรื่นลมแฟนชื่นชมเสรี ไรทุกสนุกสนานสามรานกันได้เต็มที่ พวกเราจะทิ้งนี้วันนี้ไม่มีดอก อาที่ป่าดงพงไพรเลี้ยงโคทำไรไทยนาตกลา นาแลกลบปลากับเขาทานหาปูกลับบ้านทุกที เงินทองหามาได้ออกเอาไว้พอ เจ็บไข้ที่เกื้อหนุนเจือจุนลาลุนอยู่พัน กลางดงพงป่าเขารำเนาไพรไกลสังคม ดินแดนรื่นรมการชื่นชม ไรทุกสนุกสนานสามรานกันได้เต็มที่ พวกเราจะทิ้งนี้วันนี้ไม่มีดอก ตั้งใจ ความงามทิมเธอก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรนอกจากงาน ใจเอ้า ไว้ ไม่ทุกอย่าง ออกมา ของคือกล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในโรคโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเองสุดท้ายชนะไม่เกรงอุปสรรคเท่าไร เสียงดังใช่เอา อาเสีย ไว้ โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้น ก็จะใช้โอบกอดมันไว้ แต่ก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมถอดใจ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้ กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้ กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
ใครตบมือขอให้ถูกหวยงวดหน้าด้วยนะครับผม <laughs> อ่าวันนี้ดีใจได้เล่นกับพี่เอาด้วยครับพี่วิ
ทางมาร่วมกันณที่แห่งนี้แล้วนะครับ วันนี้ Apache เอ็ม ซี Thailand นะครับได้รับโอกาสได้รับความอนุเคราะห์จากร้านโชติช่วงชัชวาลนะครับ โดยน้องเอ๋นะครับและพี่วิทย์ของเรานะครับ
พี่วิทย์ครับผม
ซึ่งต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงให้เราได้มาที่นี่นะครับ ซึ่งเป็นปีที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกก็เป็นร้านบรรพชนชื่อเก่านะครับ ตอนนี้เป็นร้านโชติช่วงชัชวาลนะฮะซึ่งนะครับซึ่งก็ ต่อไปนี้นะครับเราก็คงจะได้มีโอกาสมาพบมาเจอกันทุกค่ำคืนดนตรีสนุกสนานนะครับเป็นอย่างสูงเลยนะฮะช่วงนี้เราจะขอเวลาท่านอีกสักนิดหนึ่งนะฮะท่านเวลาสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะร่วมเชิญชวนนะครับทุกท่านนะฮะที่แห่งนี้ร่วมกันทำบุญกับพวกเรานะครับกลุ่มเอ็ม
ครับผม ครับ ครับผม
ซี ทุกท่านเลยนะฮะหลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้ร่วมบุญนะครับหรืออาจจะเพิ่งมาถึงก็ตามนะฮะเรียนเชิญนะครับของเรา มีกล่องนะครับเดี๋ยวจะมีน้องๆนะครับเดินไปหาท่านตามโต๊ะต่างๆนะครับก็เพื่อที่จะเชิญชวนท่านได้ร่วมบุญกับพวกเรานะฮะ
ครับ ครับ ครับพี่ชาติ
และครับผม
นอกจากจะร่วมทำบุญเรายังมีเสื้อนะพี่ชาติ
นั่นนะครับทางซ้ายมือ
เสื้อมีอะไรบ้างนะพี่อ่ะ
ทางซ้ายมือนะครับเขาเรียกเสื้อบุญนะเสนาเสื้อบุญของอาปาเช่
ครับ ครับผมครับผม
เราจะทำทุกปีนะครับมีทั้งแขนสั้นและแขนยาวแขนสั้น
ครับ ครับแขนสั้นราคา
สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองแขนยาวสามร้อยแปดสิบนะครับใส่แล้วนุ่มสบายนะครับระบายอากาศได้ดีนะแล้วก็มีสองสีมีแขน
แขนยาว ใส่แล้ว อืม ครับ อีกละสองพันบาทเป็นสี่พันบาท
สี่พัน บาทอ่าครับ
ครับ แล้วก็มีจากประจวบเลยครับ
ครับ
โน่นที่ผมดูแลอยู่ประจวบน้องชลินัน
อันนี้มาไกล
น้องชลินันมามาไกลเลยบริจาคอีก ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทอ่าขอเสียงปรบมือด้วยนะครับห้าร้อยบาท
แล้ว คุณครู
ครับ
คุณครูจากไหนรู้ป่ะคุณครูจากโรงเรียนบ้านแปลงศรีและคุณแม่ครับ
อ่า ครับ
คุณแม่ขนเรือนคุณครูพรศรีป้องมากนะครับจากโรงเรียนบ้านแปลงศรีมอบอีกหนึ่งพันบาท
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับโอ้โหนี่ก็ติดตามอาปาเช่มาหลายปีนะโรงเรียนบ้านแปลงสีครับ
ครับผมโอ้โหสุดยอด อ้าว อ่าพี่แขกมอบมอบอ่าพี่แขกมอบ
ครับ
แล้วทั้งหมดนี้รวมๆแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันบาท
อันนี้แค่เบื้องต้นก่อน อ่า
ครับ
ถึงเนี่ยพี่วิทย์เชิญด้วยตัวเองเยอะเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ปากต่อปากกันไปขอเรียนเชิญพี่วิทย์ฮะกล่าวกันอะไรกับเพื่อน
ครับผม
เอ็ม ซี และทุกท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านสักนิดนึงครับเชิญครับ
เชิญครับ
ก็สวัสดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกลุ่มพี่น้อง เอ็ม ซี แล้วก็ทุกๆท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ ทางร้านผมก็ร้านเล็กๆนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่าน แล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่ให้ผมช่วยเหลือนะครับ ก็บอกกันได้เลยนะง่ายๆ สบายๆนะครับ ขอให้ขอให้มาหากันนะครับ บอกกันเลย
ครับผม
นะ
ขอบคุณมากเสียงปรบมือดังๆด้วยคร
ก็ ขาดตกบกัพร่องอะไรก็โทษพี่ชาติแล้วกันนะครับ
บ ก็ต่อไปขอขออนุญาตพี่เอพี่เอฮัทคอ
อ้าว ครับ ขอเชิญฮะ
พี่เอพี่เอพี่เอฮัทคอเออพี่เอฮัทคอครับครับผม
พี่เอพี่เอนี่ นี่เราหัวเรี่ยวหัวแรงเลยนำทีมเลยนะครับนะหลายวันมานี้
ครับผม ครับ
ส่งรูปส่ง เฟซบุ๊กส่งอะไรเชิญชวนนะครับขอบพระคุณมากมากเลยครับพี่กล่าวสักนิดหนึ่งครับ
เอ่อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะที่เราก็มาร่วมกันตรงนี้ ก็เราก็ทำได้แค่ว่าเราก็ชวนเพื่อนฝูงมาแล้วมาร่วมทำบุญกัน แต่ถามว่าสิ่งที่ทำเนี้ยดีมากนะครับ
ครับผม
ก็ขอให้ทำแบบนี้ไป เรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากพี่พี่ไม่ใช่เรื่องพวกต้องพันโทณัฐวุฒิ
ครับครับผมครับ ครับผมนี่ตัวจริงเสียงจริงครับอ่าผู้พันให้ผู้พันหยอดก่อนก็ได้ครับผมอ่าหยอดก่อนนะครับเวียนเทียนหยอดก่อนอ่ามอบมอบนะครับมอบ
ตำแหน่งทหารครับครับผม โอ้ถ่ายรูปให้หน่อย
อ่าครับ
ขอบคุณมากครับทุกวัน
ครับครับ
ครับผม
อ่าสองคนกับอ่าท่านรองชูชีพครับผม
อ่า ต้องให้คุยทั้งสองท่านเลยครับอ่าครับผม
ครับ ทั้งสองท่านเลยครับอ่าขอเชิญอ่าเชิญ
อ่า ท่านท่านท่านลองอ่าถ่ายรูปอีกทีหนึ่งครับอ่าขอขอหยอดนะขอหยอดครับครับผมอ่า
ครับครับ ครับอ่า
อ่าอ่าพี่แขกหยอดด้วยครับผม
ครับก็ฟังเสียงขอเชิญผู้พันสักนิดหนึ่งฮะนะเมื่อกี้กล่าวได้ครับเอาผู้พันทั้งคู่เลยครับไม่ต้องเกี่ยงกันครับ
ครับ อ่าครับผมครับ ท่านท่านรอง
เชิญครับเชิญครับเชิญเชิญท่านรองกันนะครับเชิญท่านรองครับ
อนาคตท่านรองนะ ท่านรองจะย้ายมา